วันนี้ก็ได้หน่อไม้มาหนึ่งกระสอบค่ะทุกคน เป็นหน่อไม้ไผ่ล้วนๆเลยนะคะ ส่วนน้อยก็จะเป็นหน่อไม้ซางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถคู่ใจในการไปลุย ลุยป่าลุยเขาลุยหาหน่อไม้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำกันได้เลยนะคะ เราก็จะเอาหน่อไม้ทั้งหมดนี้นะคะ มาเกามาขูดให้สะอาดนะคะ แล้วก็จะแพ็คถุงนะคะ โดยจะมีพ่อค้าคนกลางนะคะ มารับให้ราคาก็แล้วแต่ช่วงนะคะ